อี พี ห้าร้อยสิบเก้า รู้สึกผิดเป็นพลังงานลบที่เกือบต่ำสุด เราจึงไม่ควรสะสมความรู้สึกผิดนี้ แต่นั่นแปลว่าเราสามารถสุขแบบไหนก็ได้ ที่ไม่เดือดร้อนใคร เพื่อไม่ต้องกลัวกฎกรอบของศาสนาบางศาสนา ที่พยายามกดข่มไม่ให้เราแสดงออก ซึ่งความสุข ตัวอย่างเช่น อย่าร้องรำทำเพลงนะ ต้องโดนเฆี่ยนตีเพื่อสำนึกผิด และล้างบาป อย่ามีเซ็กนะ อย่าสุข อย่าทุกข์ อย่าขยับจิตนะ ต้องนิ่งทื่อเป็นไม้กระดานไร้อารมณ์ จึงจะเรียกว่าเป็นสาวกที่ดี แต่ไม่ใช่ให้เราสุขแบบเห็นแก่ตัว แล้วไปเบียดเบียนผู้อื่น และบอกว่าไม่ต้องรู้สึกผิด อันนี้ก็ไม่ใช่ แล้วทำไมจิตวิญญาณของเราต้องเรียนรู้อารมณ์นี้ ก่อนที่จะวางลงด้วยเล่า สุขแบบไหนก็ได้ขอเพียงไม่เดือดร้อนใคร